ครับสวัสดีครับก็เจอกับ JMTV อีกแล้วครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ จำไม่ได้นะครับ แต่ก็รู้ว่า ผมก็ต้องอัดตลอดครับโอเค ก็ไม่ต้องพูดมากครับตอนนี้ก็ถึงด่านโจกุลแล้วครับ ผมก็ไม่ได้อัดนานเลย วันนี้ผมก็อัดแหละ ว่าจะลง YouTube แต่ ล้มเหลวนะครับโดนปฏิเสธ นะครับ เราก็ไม่ต้องมา วุ่นวายกับอดีตครับเราต้องอยู่ในปัจจุบันนะครับ ผมได้ฆ่าคนเมื่อกี้ไปแล้วนะครับ ผมว่า เปลี่ยนอาวุธดีกว่า เนาะ ไม่ต้องนะหรอกเปลี่ยนเลย <coughs> เดี๋ยว ขอโทษนะครับ ผมไปกดโดนโกงมากเลย โอ้โห มันเยอะไปไหนเนี่ย ครับ เพชรนี่มันก็เนาะ เหมือนเดิมนั่นแหละ เพชรดิ นี่ผมก็ได้นี่ผม ใช้นี่ดีไหมวะ ใช้นี่แหละ เกาะนี้ก็ใช้ อะไรดีวะ เดี๋ยว อันนี้ดีกว่าเห็นวะ เกาะเท่ๆครับ เกาะนี้ นี่เลย อาวุธ เอาเป็น นี่ก่อน ใช้อาวุธนี่กว่า โอเค เลยครับรออะไรอยู่ โอ้ย เดี๋ยวปูที่นอนใหม่ เดี๋ยวครับรอสักครู่ครับ เดี๋ยว โอเค เริ่ม กันโอ้โห ผู้หญิงอะไรว่าถือค้อน มาฆ่าผมเลย ไม่มีทางฆ่าผมได้ดูมีดซะก่อนมีดระดับไหน มีดอะไรเอื้อ ระดับ professional ครับไม่ใช่นอกนะเน่า อึโดนหัว มึงคุยเลยวะ ผมอาจจะพูดไม่เพราะนะครับ แต่เพื่อความมันครับ ต้องพูดไม่เพราะไว้ก่อน แต่ ถ้าแบบว่ายังไม่ได้สู้เนี่ยผมจะพูด ธรรมดาของผมเลยนะครับ ผมไม่ติด skill หักครับ เอาละครับโดนโดนโดนครับเพลเฟก แม่ไม่ได้ใช้ skill น้ำให้ดูครับอ้าวได้400,000นู่นนะ โอ้เยอะแค่ไหน น่าจะตันเร็วเนาะ อันกูว่าละ ให้ต้อง400,000โอ้ในอีก2 ครั้งผมก็ผ่านแล้วครับ เอา อ๋อ ตกใจหมดไอ้บ้า ไอ้ตรงนี้มันอยู่ดาบวิโดไม่ใช่เหรอ ไอ้คนนะฮะ เนี่ยไอเนี้ย มันใช้เคียวเนี่ยเคียวตัดหญ้า ไม่ใช่เคียวตัดหญ้าดิ นั่นไงกูว่าละ เฮ้ย วมโดนแล้วครับ เพื่อนผมคนหนึ่งก็ไปถึงด่านไททันแล้วน่าจะจบแล้วมั้ง จบไม่ได้สู้กับไททันแล้วนะครับจบหมายถึง เลิกเล่นเกมนี้แต่ผมไม่อยากเลิกครับ เป็นครั้งแรกนะที่ ผมเล่นมาแล้ว10 กว่าตา เป็นครั้งแรกที่ผมได้ประมาณเท่านี้มาก่อน นะครับก็ผมก็ไม่อยากลบเพราะผมมาถึงจุดนี้แล้วแต่ถ้าซื้อโทรศัพท์ใหม่นี่ อาจจะรีวิวเกมอื่นไปด้วยก็ได้ครับไม่ได้มารีวิวเกมนี้ เกมเดียว ก็ต้องเข้าใจกันหน่อยนะครับ อ้าวโอ้โหพูดผิดครับคำนวณผิด ขอโทษ แค่ไหนวะ นี่ครับ skill ใหม่มาแล้วนี่ครับ และ ไลนิก วันนี้ บัตเชอร์อันนี้วาร์ปอันนี้วิโดเฮอร์มิทอันนี้เฮอร์มิทโอเคครับจำได้ โอเคครับ มาดูรูปมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไง เหนื่อยใจ โดนแฟนทิ้งครับ โอ้โห ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวกูสู้เดี๋ยวกูสู้เดี๋ยวเจอ นี่ครับ ได้อาวุธนี้มาแล้ว เย้ เย้เฮียเย้เฮีย เปลี่ยนอาวุธครับโอ้ย เปลี่ยนเกาะ อือ ไม่เอาครับ ถ้าเกาะแบบนั้นก็ต้องเกาะควายครับ ผมก็มีอยู่นะวะ เกาะอานี่ครับ สวมใส่ครับ โอ้โห เข้ากันมาก นี่ออกมาอีก อันนี้ครับเหมือนเดิม ไปเลย สู้กับบอสกันครับ คันทำเลือดเลย โอเค ไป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  เจอกันครับบอส ไม่โดน อ้าว โอ้ย สวยงามมากครับแค่หลบลงไป โคตรสวยครับ เฮ้ย มันเป็นดาบ โอ้โห ตีทีเดียว หายทั้งแหวกเลย อ๋อ ดาบแบบนี้เหรอ ดาบแบบนี้ผมไม่ค่อยชอบนะครับ มันหนัก ผมชอบอาวุธแบบเร็วๆ เร็วๆเนี่ยครับ เอ้ย มึงออกไปดิวะ กระสุนวงจักรตาย กระสุนวงจักรครับ แย่ได้มาแล้วครับแบบนี้ไม่ได้ ช่างมือครับ อาวุธนี้ครับ ไม่ซื้อ ไป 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 สู้ครับ2 ล้าน เอ้า ฮัลโหล ใช้ดาบอะไรเออ อยากเจอกับโชกุนจังนี่ครับ โชกุน โชกุนคือปีศาจ นะครับ ว้าว อ๋อ ดาบหนักครับ จิ้มหัว แต่มันน่าจะแรงน่าดูครับ เพราะดูจากเขาถือก็ไม่ใช่เบาๆนะครับ โอ้ย เชี่ย ชิบหาย โอ้โห โดนเลยเต็มๆ อุ้ย นี่แม่งตีโคตรแรง เรียบร้อยครับ โอเคครับ ผมก็ไม่ได้พูด โห ยาวเลย ผมลืมว่าถ่ายคลิปอยู่ โอ้โห ลืมได้ไงวะ เออ อย่าเพิ่ง เฮ้อ เฮ้อ ตายครับ โอ้โห เกือบแพ้ เก็ตเลยครับ โอ้ yeah โอ้ yeah 800,000 ครับ มา ยาวจังวะ โอเคครับ โอ้โห ได้มาตีเตี้ย มา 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 โอเคเลย อาวุธเป็นไงวะ โอ้ยชิต ครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน